สวัสดีค่ะอาบูดายา นี่มาในชุดมูเซอร์แดงนะคะ ตอนนี้แพทมาเที่ยวน้ำตกไม้ไกลนะคะ นี่ก็ชั้นที่หนึ่งก็แนะนำให้พี่ๆทุกคนได้รู้จักกันแล้วนะคะเห็นไหมสวยมาก เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปน้ำตกชั้นที่สองนะคะ เพราะว่าอันนี้ชั้นแรกค่ะ เห็นไหมขนาดว่าชั้นแรกสวยขนาดนี้เราไปดูชั้นที่สองกันนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ พี่ยอยคือแบบว่าผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ การถ่ายภาพสวยๆของเราค่ะ โอ้พี่มาลีแบบว่าคานขึ้นไปเลยอ่ะ อันนี้คือเราใส่กางเกงขาสั้นเพราะว่าเราเตรียมที่แบบว่าจะเปียกน้ำได้แบบสบายๆ ไปไงอ่ะ คือตรงที่ถนนมันก็ไม่ได้ลื่นเนาะก้อนหินอ่ะ มันก็ไม่ได้ลื่นนะแต่ก็ขึ้นไปไม่ได้ อ๋อ นี่ได้แล้ว เห็นไหมคะ อู้ อู้อู้อู้ถึงแล้ว ที่ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นที่สองนะคะ เขาบอกว่า เป็นบ่อน้ำกินรี มาเล่นน้ำกันเห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้หรอคะที่ตรงนี้บอ ได้บอ อู้ตรงนี้แบบว่าแข็งหมดเลยนะ ได้ไหมคะ ดูพี่มาลี เอ็นดูพี่มาลี ตรงนี้ก็สวย อ๋อโอเคโอเค นี่สวยมากเลยค่ะทุกคน น้ำตกแห่ง นี่ค่ะทุกคนอันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำตกชั้นที่สองหน้าเห็นไหมสวยมาก ถ่ายรูปก็สวยค่ะถ่ายวิดีโอก็สวยนะคะ มีข้างบนอีกนะเดี๋ยวจะพาไปดู แม่แม่ขึ้นไปกันหมดแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปเลย
อย่าเพิ่งไป แล้วก็ก้อนหินตรงเนี้ยมันไม่ลื่นด้วยนะทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องเวลาเราเดินหรือว่าเราจะมาถ่ายรูปเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ไม่มีรูป
ค่อยๆนะ
แค่
ฮะ
จะเอารูปเราสามคน
โอเค
ให้สจถ่าย
โอเคได้เลยขึ้นกัน
เราจะเล่นอยู่ข้างบนใน
โอเค
ได้เลย
เห็นไหม สวยมากๆสวยแบบว่าประทับใจมากเลยค่ะทริปนี้ นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือแบบว่าพี่ๆกำลังเอาหญ้าออกให้นะคะมันจะได้ดูแบบว่าสวยๆนะ ว้าว ถือว่าเป็นการแบบว่ามาพัฒนาด้วยนะคะ แล้วอีสันจะไปยังไงอะ ไปยังไงอะ เราจะไปดูใกล้ๆกันนะคะ อันนี้เราสามารถเดินได้หมดเลยนะทุกคน เพราะว่า เอ้ยนู่นอยู่นู่นสวยมาก อันนี้ก็เดินได้แบบชิวๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆนะ โอ้ ถ้าพี่ๆคนไหนมารอบหน้านะคะ จะได้แบบว่าภาพสวยๆ ภาพสวยๆนะ ว้าว สวยมากค่ะ โหโห บ๊ายบาย สวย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 เอาแล้วเขาขึ้นไปทางไหนอ่ะ ขึ้นไปกันทางไหน ขึ้นไปทางนู้นเหรอ อ๋อ นู่นค่ะเขาขึ้นไปกันทางนู้นนะคะ มันมีทางเดินให้อยู่ แล้วก็มีข้างบนอีกนะคะ ถ้าเรากลับเราก็จะกลับอีกเส้นทางหนึ่งค่ะ เราจะวกขึ้นไปทางนู้นเลยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยที่เราเดินมาคือแบบว่า คือแบบอยู่ตีนดอยเลยค่ะ ข้างบนนู่นน่ะ เราลงมาจากข้างบนนู่นนะคะ สวยไหมคะทุกคน ถ้าสวยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนสวยไหม อยากมาเที่ยวไหมคะถ้าอยากมาเที่ยวนะคะเดี๋ยวก็ติดตามในเพจของแพนแล้วก็พี่ยอยนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยอีกหน่อยก็จะมีการแบบว่าทำการท่องเที่ยวนะคะอันนี้คือเรามาช่วยชุมชนค่ะเพราะว่าชุมชนจะได้มีรายได้เนาะเพราะว่าแล้วอีกอย่างคือน้ำตกที่เนี่ยคือสวยมากอยากให้พี่ๆทุกคนได้มาเที่ยวกันนะคะ เห็นไหม สวยอ่ะ อันนี้ชั้นที่2นะยังมีข้างบนตรงนู้นอีกชั้นหนึ่งพี่ๆเห็นไหมคะอีกชั้นหนึ่งนะยังมีอยู่นะ อีกสักแป๊บหนึ่งเราจะขึ้นไปกันค่ะตอนนี้คือพี่ยอยกำลังตั้งกล้องนะคะที่แบบว่าจะถ่ายรูปให้เรานะไม่แน่ใจว่าพี่ๆจะได้ยินไหมนะแต่ที่แน่ๆคือเสียงน้ำคือแบบว่าชัดเจนมากค่ะแต่เสียงแพตตี้ก็ดังไม่แพ้กันนะคะ อันนี้เพื่อนกำลังทำความสะอาด เอาไม้ลงนะคะ โอเค <laughs> ตอนนี้คือทุกคนเราเปียกหมดเลยนะคะเมื่อเช้าก็ไม่น่าใส่เสื้อกันฝนมาเลยค่ะเพราะว่ารู้ว่ายังไงก็ต้องเปียกนะคะไปพี่ยอยไปยังตอนนี้เราจะขึ้นไปกันชั้นที่3นะคะทุกคน ไปทางไหนไปอนุชานำไปเลย ฮะ อะไรนะ เราจะขึ้นไปกันดูโหทุกคนแบบว่าทุกคนดูทางก่อน อันนี้คือทางที่บอกว่าจะไปชั้นที่3นะอะไรนะ อ๋อ ลูกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ลูกอะไรมันเขากินได้เหรอเหมือนมะเดื่อไหม กินไม่ได้อ๋ออันนี้เหรอ ลูกอันนี้เหรอ อ๋อไป
เนี่ยมันจะมีใบไม้อย่างเงี้ย
อ๋อมันจะคานใช่ไหม เธอขึ้นไปทางไหนอ่ะ อ๋อไปทางนู้นเหรอ อ๋อ อ๋อมันติดกับอันนั้น ไป อันนี้เรากำลังจะไปชั้นที่3กันนะแต่ว่าต้องไปอีกทางหนึ่งนะมันไม่ใช่ทางที่แบบว่าเมื่อกี้แพทชี้นะเมื่อกี้บอกผิดโอ้โหดูต้นไม้นี่ก่อน รากแบบว่าเต็มเลย สวยมาก โอ้ทางก็โอเคนะขึ้นไปชั้นที่3ค่ะไม่ลำบากมากเกินไปนะคะทุกคน สำหรับ คนที่แบบว่าชอบเดินลุยอยู่แล้วอะสบายสบายมากนี่ทางแบบว่าสะดวกสบายไม่ลื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ชั้นที่3กันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึง ชั้นที่3กันแล้วนะคะ อันนี้แบบว่า เป็นร่องน้ำเล็กๆค่ะน้ำตกแบบเล็กๆเห็นได้ยินเสียงแบบนี้คือ หอบค่ะทุกคน เพราะว่าที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้ มันจะเป็นดอยนะคะ โอเค ได้หายใจแล้วค่ะทุกคน แล้วคนสวยจะไปยังไงเนี่ย โอ้โห ว้าว นี่ รอนานไหมคะ นี่เลย อันนี้อะไรอะคะที่เมื่อกี้เหรอ เอาไปทำอะไรคะ
ที่
เอาไปกิน ขอดูหน่อยสิต้องเอาไปต้มก่อนเหรอคะ มีไหม ไม่มีไหน ฮะ
ใบ
อ๋ออันที่มันเปรี้ยวๆนั่นเหรอ
เปรี้ยว
อ๋อ โอเคโอเค อันนี้ชั้นที่3ค่ะ อ่ะแล้วเราจะกลับกันทางไหนคะขึ้นไปอีกเหรอ
ๆที่ใบ
อ๋อมีน้ำตกอีกไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีแล้ว
มีแต่ สูงละ
อ๋อ
ต่าง
อันนี้ก็คือจะเป็นชั้นสุดท้ายก็คือชั้นที่3ค่ะทุกคน
ๆระยะนี้ไม่มีละ
ว้า วอันนี้คือแบบว่าสูงมากแล้วก็พรุ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูใช่ไหมว่าน้ำเนี่ยมาจากไหนใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างคะ บรรยากาศดีเนาะนั่งรอแม่บอกนั่งรอนานมากเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณแม่ โอเคเนาะโอเค บรรยากาศดีมากทุกคนดู วิว สวยมาก แล้วแบบถ้าสมมุติมองลงไปข้างล่างนู้นใช่ไหมมันก็จะแบบว่า ลงไปข้างล่างนู่น ชั้น1ชั้น2ชั้น3ลงไปข้างล่างนู่นเลยนะคะ นี่ค่ะชั้นที่3ที่เพชรว่านะเป็นไงบ้างคะสวยไหม นู่นขึ้นไปตรงนู้นนะคะถ้าขึ้นไปสู่ตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปดูตาน้ำค่ะว่าน้ำตกเนี้ยมาจากที่ไหนนะคะ จะไปไหน จะขึ้นไปข้างบนเหรอฮะ ฮะ โอเคไปเดี๋ยวเราจะพาพี่ๆทุกคนขึ้นไปข้างบนนะคะ สวยอ่ะสวยมากเลยบรรยากาศก็ดีถ้ามองลงไปข้างล่าง ก็จะประมาณนี้ ไปค่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะ เราไปดูค่ะว่าน้ำธรรมชาติเนี้ยมาจากที่ไหนกันนะคะ ไปพี่ย้อย ค่ะ โอเค ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ พอดีเมื่อกี้แวะถ่ายรูปนิดหน่อยค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ขึ้นไปที่ตาน้ำนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะฝนตกนะคะ เราก็เลยต้องรีบกลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวต้องขับรถกลับแม่ฮ่องสอนอีกนะคะ ในตัวเมืองแม่ฮ่องสอนเพราะว่าตอนนี้ที่แพทอยู่ตรงนี้เป็นหมู่บ้าน ปังยนใช่ไหมคะเป็นหมู่บ้านของมูเซอร์แดงค่ะ แล้วก็ อยู่ในอำเภอปางมะผ้านะคะ ไม่ใช่อำเภอเมืองนะ แพทกับพี่มารีพี่ยอยก็ต้องขับรถกันกลับอีกนะคะ ตอนนี้คือพี่ยอยกำลังเก็บของค่ะทุกคน ดูช่างภาพของเราค่ะ สุดยอดมากนะคะ นางแบบว่าสุดยอดมากค่ะ ขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะ แต่ว่าคือมันก็ไม่ได้อันตรายนะ คือตรงนู้นอ่ะ มันไม่ลื่น มันสามารถขึ้นไปได้ ค่อยๆขึ้นไปนะถามว่าอันตรายไหมถ้าทุกคนดูทุกคนจะเห็นว่ามันอันตรายเหมือนกัน แต่ถ้าเราคิดว่าเราอยากไปใช่ไหมแล้วเราค่อยๆไปมันสามารถไปได้นะคะ แต่ต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าใครอยากได้รูปสวยๆนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวแพทขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปยาวๆนี้นะคะ คนไหนที่แบบว่าอยากมาเที่ยวนะคะ ก็สามารถตามแพทมาได้เลยมาจุดเช็คอินที่นี่ได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย